สวัสดี นายชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ trueX เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะเรื่องบ้านครับ มีอะไรให้ช่วยบอกได้นะครับ
ช่วยเปิดไฟทุกดวงให้เราหน่อยได้ไหม
เปิดไฟห้องน้ำและไฟโต๊ะให้แล้วครับ มีอะไรให้ช่วยอีกไหม
นี่คือ trueX เอ ไอ Home Assistant ของแท้จาก trueX ครับ
ถ้าเพื่อนๆเคยคุยกับ ChatGPT หรือว่า Gemini นะครับ อันนี้คล้ายกันเลยครับ แต่ว่าเอาไว้คุยหรือว่าสั่งงานในแอป trueX
ปรับไฟโต๊ะสว่างให้สุดที
แล้วถ้าเรามีกล้องที่ต่อกับคลาวด์อยู่นะครับ เวลาดูย้อนหลังเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาลูดหา สามารถทำอย่างนี้ได้เลย ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ยมีใครมาที่หลังบ้านไหม
ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง มีการเคลื่อนไหวที่หลังบ้านเอ็ดครั้ง คุณสามารถดูวิดีโอได้โดยกดปุ่มเล่นที่กล้องหลังบ้านครับ
เขาก็จะสรุปข้อมูลมาให้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีลิงก์ให้กดดูย้อนหลังได้เลย ไม่ต้องไปนั่งลูดหา ยิ่งถ้าเป็นกล้อง เอ ไอ รุ่นนี้สามารถแยกระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ เจ้า trueX เอ ไอ เนี่ยยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ คุยเล่นก็ได้ ตอนนี้เขาให้ใช้ฟรีอยู่ หนึ่ง เดือน เพื่อนๆไปกดรับสิทธิ์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการไว้ให้
เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วมองที่ตรงกลางด้านล่างเลยครับ จะเห็นคำว่า trueX เอ ไอ Free Trial ใครเจอก็รีบกดมาเล่นกันได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยปุ่มก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะเช็คว่าใช้ได้ถึงเมื่อไหร่กดปุ่ม เอ ไอ ด้านล่างแล้วกดจุดสามจุดด้านบนครับ
เอ๊ะ เราลืมปิดไฟหรือเปล่านะ
ไฟห้องน้ำและไฟโต๊ะตอนนี้เปิดอยู่ครับ ต้องการให้ผมปิดไฟให้ไหม
ปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะ เพื่อนๆลองไปเล่นกันนะครับ มีอะไรแปลกๆ คอมเมนต์แชร์กันได้ ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ